ก่อนจ้ะ วันนี้เจอเพื่อนคนไทยเลยมาเดินด้วยกัน ฉันกำลังขี่ออกเขากำลังเข้าบ้านเลยเข้ามากับฉันอีกรอบหนึ่ง เนาะเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆจ้ะ เอาไปถาม Google จ้ะ แต่เพื่อนบอกว่ามันเป็นต้น หญ้าเขาเอาไว้ให้หมาไม่ใช่จ้ะ มันเป็น ข้าวสาลีมันต้นหน่อยกว่านี้นะ มากันมาเดินหาเก็บผักจ้ะ ได้อยู่ได้หญ้าตั๊กแตนอยู่ <laughs> เดินไกลอยู่จ้ะนู่นบ้านอยู่นู่น นู่นบ้านฉันอยู่นู่นเนาะ นั่นไงตึกนั่นเพื่อนอยู่ เพื่อนคนที่ว่ามาด้วยเนี่ย <laughs> มองเห็น เนาะวันนั้นฉันไปเดินฝั่งหนึ่งของเมือง วันนี้ฉันมาอีกฝั่งหนึ่งของเมืองปะ เพื่อนไปไกลแล้วหนูเขาไม่รอแหละ <laughs> บอกเขาเดี๋ยวฉันหยุดถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆถ่ายให้ชมอีกจ้ะ นี่เด
โอ๊ย
ก็ยอดตำแยนี่ก็เก็บแถวงามงามนี่ เราก็ไม่ชอบกิน โอ้โหแดดดู
โอ้โห วันนี้นะฝรั่งเดินฝรั่งโอ้ยชอบมาก แล้วแฟนตัวเองมาเดินตั้งเลย
วัน วันหยุดเลยเนาะ อุ้ยขนอะไรนี่ ขนอะไรนี่ กระต่ายตายหรือเปล่า แต่เขาเอา
ไหน ไหน
ฟังทั้งไปเดิน
ขน
ว่ากระต่ายตาย
ขนสัตว์
ว่ากระต่ายตายแล้วเขาเอาอะไรปิดเอาไว้หมากัด
นี่ไงนี่ไงนี่ขนเพียบเลยข้างล่างอะนะ
รอยหมากัดกระต่ายแน่เลยเนาะ
น่ะขน อืมขนหมา
เขาไม่ให้เขาบอกอยู่ว่าไม่ให้ปล่อยหมาเห็นไหมป้ายเขาเขียนว่าให้จูงหมาเนาะแต่คนชอบปล่อย
อืม จับทั้งคนจับทั้งหมาเลย
<laughs> ใครจะมาเดินจับโอ้ย ทางจักรยานไม่อยากเดินแล้วมีแต่ขี่หมา
พูด พูดยากมากจับทั้งคนจับทั้งหมา พูดยากเหลือเกิน
เห็นไหม เขาปลูกข้าว สาลี่ข้าวบาเล่เยอะนะจะได้ไม่ต้องงอยูเครน <laughs> ยูเครน
อืม
งามงามด้วย
ร้อน คนแรก ที่นี่ฉันก็ร้อน เอออันนี้เขาเพิ่งตัดหญ้าไปลองดูสิ
ไอ้ดอกสี ดอกสีขาวๆนี่ก็กินได้ไม่ใช่นี้
ไม่รู้ รถมารถมา ยืนกันอีกข้างเดียว
<laughs>
เราจะได้มีเวลาค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลใช่ไหมนี่ทางนี่มันเป็นของหลวงเนาะ ไม่ใช่ตำแยนะนี่ตำแยนี่ ตรงนู้นเมือง เอเซน แคทวิกเอเซน นี่ไฮลิเกนเฮาส์ ฉันมาอีกฝั่งหนึ่ง มาอีกฝั่งหนึ่งของเมือง <laughs> ดูวัว อีกคอกหมาอีกคอกหนึ่ง ไปนู่นไปเมืองเอเซน วันนี้มีเพื่อนมาเดินด้วยเขา กำลังกลับบ้านมาเจอกันเขาก็เลยเดินมาด้วยหรือมีเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆถ่ายให้ดูอีกจ้ะ
ใกล้ๆสนามม้าเดี๋ยวฉันจะพาไป เข้าใจปะ
อือฮึเอานี่ไฮลิกันเฮาส์มีไอ้ไอ้นี่หลายนะคอกมาเนาะอย่างนั้นเนาะ ถ้าถ้ารถเดินรอบเมืองเราถึงจะเห็นว่ามันมีหลาย
ไม่ฉันจะพาเธอเก็บ ไอ้ไอ้ไอ้หัวหอมเนี่ยข้างๆทางมันก็มี
อือ อือฮึเขา
เนี่ยไง
เขารู้จักอะไรเพิ่มอีก
นี่ไงหอมป่า
ใช่กันไหน ย่า
เออ
<laughs> เก็บนี่ <laughs> ตาลายเหรอเว้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพาไปเดี๋ยวพาไป
ไม่เห็นเห็ดนี่เข้าป่าเมื่อกี้เห็นเห็ดป่ะ
บัว เป็นคนเก็บเห็ดไปฉี่อด อดมาตั้งนานลูก